สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุมทุกคนพอกันกับพวันพี่น้องเอ้ย อ่าหลังจากมาที่เวลาก็มาต่อเฮือนไอ้พันนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเลยการหลังคาใหม่ มุงหลังคาใหม่มุงเฮือนใหม่ของเฮือนเมสีล่ะ ก็เลยมาเยี่ยมมาเบิ่งน้ำเพิ่นเออเพราะว่าก็ทั้ง ทั้งเซโนฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยทั้งบ้านนั่นพวันฝนตก ว่าก็มามันก็ใกล้สิเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมาสายดีกว่ามาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งน้ำกันเออ ลูกหลานก็ขึ้นเทิงหมดเพิ่นแล้วสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นนำมือเดียวสิแล้วนะคุณเทิง เพราะว่าก็มาคนเดียวพี่น้องเออ ซื้อไอ้ ซื้อไอ้ใส่หมูข้างในหมูมาให้เพิ่นปิ้งโอเคแล้วน้อยพันเนาะอ่ะสวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
ตดมามุ่งแบบว่าต้นวัดไม่ได้สร้างลูกลูกคนหลายคนตัวเอาขายเอาใส่หมูไหมตดใส่ขายใส่หมูแล้วนะเออทั้งคืน เน่นเน่นนั่นนะไปให้เมซี่เราไปไปปิ้งเอาเอาลงเอาลงไปถุงอะไรเอาลงไปถุง เออ ใส่หมูอ่อนไป ปิ้งให้เขากิน
เต็นลายโอ้ตัวนั้น
เออ แล้วแล้วแล้วลูกเลยอืมเมซี่
ที่มันเต็นนะ
อ่ะสบายดีเด้อบ่วันเด้อโอ้ยเพิ่นมาเบิ่งลูกหลานเฮ็ดเฮือนเนาะ
<laughs> อ่ะ ซื้อเดี๋ยวมาฝากให้ปิ้งให้เด็กเล็กเขากินเนี่ย
แทนดีใจนำพ่อวันเอ้ย
จ้าจ้าจ้า ฝากกระเบิ้งเลยเอากระเบิ้งเห็นในคลิปเอ้าตัดมาเฮือนแล้วมาแล้วมาดิ <laughs> ก็เลยเฝ้าก็เลยว่าอ่ะ มามากับเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเลย
สวยเนาะสิบโมงนี่แหละ
เออ
ค่อยหาเลขรถเจ้าบ่เห็นจะอยู่ไส
<laughs> เออ บ่ท่าน บ่ท่านได้ไป
โอ้
เออ คน สี่หาคนทั้งลูกทั้งน้องชายอยู่ทั้งคนนะ เข้าไปข้างในกันพี่น้องอืม มาครบ โอ้นำมือเดียวเลยเนาะเออคัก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 
คนแค่อยากเดียวเลยค่ะ
เออ เอาฝรั่งเป็นฝรั่งเป็นคนยืน เป็นคนยืนทั้งทั้งลุมนี่ไก่นี่พี่น้องขออนุญาตเด้อพี่สีเด้อ
เอาเอาโลดเอาโลด
แน่พี่น้องเรียบร้อยเลย
แม่นทะเล
นะ เรียบร้อยแล้วอ่ะ โอ้คัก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 เลย เออนี่พี่น้องแล้วก็ที่เก่าคน เรียบร้อยจบ เนาะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเลยพี่น้องเลย อ่า นะ ใครเนี่ยจะ ลูกคนหลายพี่น้องเลย ลูกลูกคนหลายลูกหลานหลายครับ เขียวๆเลยฝนจะตกเลยเนี่ย อืม
ให้แต่
จรวดเลยเนาะ <laughs> มือเดียวเลย
เอาไป
ใครเนี่ยจะลูกหลาน
สิบโมงนี้บางสิบมาหมอบางสิบโมงเลย
อ๋อ กาหน้าก็บ่ได้มาแล้วกาหน้าเพิ่นค่าเวียกเพิ่นก่อไอ้ฝาเศร้า
เรามื้ออื่น
แล้วก็สอนให้เบาเต้เพิ่นก่อเป็นเพิ่นก่อไอ้ดินบล็อกเด้นั่นน่ะเพิ่นก็ค่าทั้งหมดสงสัยหยุดเลยล่ะตอนเพราะว่าออกมาหยุดกันแล้วเพราะฝนตกทั้งพุ่นน่ะ เออก็เลยว่ามามาทางผีก่อน
แม่บอกไปแล้ว
ผมว่าก็บ่ฮู้หรอกก็เห็นในคลิป เห็นในคลิปผู้ใดหลอกลงมาเอ้ามาหลังคาได้วะนี่ พอเลยคิดว่ามาหลังคาอยู่พุ่นเนี่ยอยู่ไอ้แก่งกระเป๋าพุ่นน่ะมาเบิ่งอ้าวเพื่อนมีสีเลยบอกว่าไปก่อนมาสั่นไป ไป <laughs> เบิ่งเขาก่อนว่าซั่น
มาก็มาส่งอะไรนี่มาส่งสว่านกันหน้านี่
อ๋อ
พอเรามือพอแล้วกันจะไปซอยกันกันนั้น
แม่น
อันนั้นวันพักกันผู้หญิงเขากับผู้หญิงเขาก็ลิ้นกินผักปอนนะผู้ชายเว้นเว้นวันผู้ชายนะผู้ชายก็ไปเบี้ยนไปว่า
ก็ แม่นแม่น มื้อ มื้อมันวันมันวันผู้หญิงพี่น้องเอ้ยวันไหนวันไอ้วันที่แปดเดือนสามวันผู้หญิงซักวันผู้หญิงนั่นแหละ มื้อนี้ก็เพิ่นแล้วทั้งเทิง แล้วตัวเฮือนใหญ่แล้วก็ยังยังตัวตัวเสียตัวนั้นเป็นเป็นมื้ออื่นพี่น้อง ง่ายๆเนาะ เนาะ เฮ็ดได้เฮ็ดง่ายดอกพี่น้องเอ้ยคันมีมีขาดแต่ปัจจัย กำลังกำลังนี่บ่ยากกำลังนี่นะ กำลังนี่หลายโพดกำลังนี่นายสร้างกันหลายโพดขาดแต่ปัจจัย คันปัจจัยมีเนี่ยเฮ็ดหยังก็ง่ายเนาะของเฮามีสร้างประจำเพื่อนอยู่แล้วสร้างลูกสร้างหลานนี่แหละเป็นสร้างเบิดเนาะ เออ บ่อื่นเพิ่นก็มาน้องชายเพิ่นก็มาพุ่น อ่า
อันนี้เพิ่นก็เรียกว่าได้โทรศัพท์แล้วแบบ
<laughs> เพิ่นก็ เออบ่ที่มาปะ
สองสามมือเลยแต่
ได้แล้วว่าโทรศัพท์น่ะ
ยังยังรอท่า
ยัง เออ บ่อื่นบ่อื่นเพิ่นก็ สิเปิดช่องแล้วพี่น้องเอ้ย นะกำลังคิดซื้อช่องอยู่
ติดตามเนี่ย กำลังซอกโทรศัพท์กำลังซอกหาโทรศัพท์นี่เลย
เออ <laughs> นอนอยู่ที่มื้อนี้
บ่เที่ยวเอา
โอ้ต้องขี่รถจักรมาบ่
ดูจักเที่ยวเอา
โอ้ยังแต่เหลือหัวหน้ายมเพิ่นอยู่หั่น
อืม
ผู้ผู้ผู้ซ้อมเฝ้าทรัพย์ หัวหน้ายมมัน <laughs> นะ ครับ
ไปดีพี่น้อง
ใกล้แล้วตินายช่างใกล้แล้วบ่
ได้แล้ว
มีแต่ตัวนี้มื้อตัวนี้มื้ออื่นเด้มึงมื้ออื่นตัวนี้ อ๋อมื้ออื่นมาเอาเนาะ ย่านย่านฝนตกมื้อแลงอ่ะอือ อือ หาดอก
ฮะ
มึงมาทางนี้ก็ได้
ต้องต้องถามนายช่างนะช่างดีมัน
แล้วแต่เขาจะมากน้องเนาะเอาไปอ่ะเนาะ
อ่า
บ่แล้วตัวบ่
บอก บอกแบบมาเลยบ่
แล้วเขาเขาตั้งดูเขาเขาตั้งดูนะนี่แต่เขาแล้วสัตว์เป็น
โอ้
ยิ่งมาแบบนี้เลยบ่ ยิ่งต่อมาก็ยิ่งมาแบบนี้นะ
ยิงออกมาให้เป็นเสียก็ได้หรือว่าให้เป็นห้องนอนก็
ต่อต่อมันเนิ่นหรือว่าในใด
เออ เอ้ยย่างไปเบิ่งขวนเขาก่อนพี่น้องเอ้ยเยี่ยมเยี่ยมขวนเขาก่อน เอ้ขวนเขาเพิ่น ใช่ล่ะ เออเอ้าสบายดีพี่น้องก่อนน่ะ
เบิ่งหน้าตาเสือปะเอ้า สวัสดีค่ะกันลูก สวัสดีค่ะ
เอ
สวัสดีครับลุง
อ อ่ะ เออขวนเขาขวนเขาเพิ่นรับบ่เนี่ย
สบายดีประวัน เป็นค่ะป้อนข้าวหักแล้ว
บ่หายที่ขึ้นน่ะ
บ่บ่ได้ให้บ่ได้ประวันบ่บ่เคยให้ดอก
เอ อเพิ่นเพิ่นฮะ นั่งนั่งลบอยู่ทางพี่ละเพิ่นก็สิแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเด้เนี่ย เออ จะไปพุ่นไหนล่ะลาลาวพี่มาพี่มาพี่
พี่มาพี่สิล่ม
มาพี่มาพากันมาอยู่ในเฮือนพี่มา
มาเร็วๆล่มมานั่งคุย
มาอยู่ลมพี่มาอยู่ลมพี่ เออ ตอนนี้สังกะสีสัตว์ออกมาได้น่ะ
ใจบอก
อ๋อ
ทางกับทรงเก่าแล้วมันจะแบบเพื่อนทำมันแบบว่า
อืม
ก็เป็นหน้าใหม่ก็ก็เป็นใหม่ไปโลด
หน้าใหม่เลย
หน้าใหม่ไปโลด เข้าใจบ่
เฮ็ดเป็นหน้าใหม่เอาเสาเสานี่ออก เฮ็ดหน้าออกมาเนี่ยคันคันว่าเจ้าสิแต่งให้มันงามน่ะคือข่อยเว้านี่เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นไอ้เสียนะเป็นอันนี้มาแล้วก็คักได้เออ
เสีย
เอาลูกติ่งมาใส่หรือว่าสังเฮ็ดเป็นทรงแบบ อันนี้คักได้เออให้มันเป็นหน้าหน้าหน้าบ้านหั่นน่ะคันได้ก็อยู่หม้องเก่าก็ได้ เขาขึ้นนั่งเทิงนั่งหันแขกคนมานั่งหันก็ได้คันว่าซั่นนะแล้วแต่คันว่าสิเป็นห้องก็เฮาไปห้องเฮาก็ใส่ประตูบ่เอียดนี่
ยันมาจากเกาะมาแล้วเทพื้น
เอออย่าว่าจะก่อมา แม่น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 เออ
ง่ายง่ายครับ
ราคามันอยู่สูงนะครับมันบ่ฮ้อนบ่
ขึ้น
เฮ็ดเป็นลากกะลาเส้นรถเฮ็ดนั่ง
ขึ้นก็เฮียตรวจเพิ่นเนาะเฮียตรวจเพิ่น
นั่งลิ้นสงกอกสงกรานต์ยังได้แหละลิ้นนั่น
จัด
เป็นยังก่อน
ลิ้นนี่
ขึ้นก็โตแล้วเจ้าของเฮือนเนาะเฮือนโตเนาะ
เฮ็ดผาเนี่ย
เออบ่สิแต่งเฮ็ดแต่แต่หนาสิเฮ็ดแบบไรเจ้าก็บอกเขา เออ
บ่ มีแต่เฮ็ดฝาเฮือนก่อนตัวนี้แม่นเงินเรือมีเงินมื้อหน้าบ่ได้จังกอง
อ๋อ ไม่จะตัดตัดหลังใหม่แล้วตัวนี้ใหม่มันถูแล้วตัดหลังใหม่
ตัวนี้แม่นตัดแล้วก็กองๆไว้ก่อนตัวนี้
อ๋อ
เขาใส่ไม้เสล่าเสร็จแล้วบางเทื่อเงินเรือมันเลยมีเงิน
อืม
ตัดลงมาแบบ
อืม อ๋อ
แฟนเลยเนาะ
อืมแม่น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 
มาแปลงก่อนใส่ไม้เสล่าให้งามๆ
อื ม
ไม่เซล่านะ
ก่อน
เนาะพี่น้องบัดนี้สร้างลีก็มาเป็นมือกล้องให้พ่อวันพี่น้องเอ้ย เพราะว่า พ่อวันเพิ่นก็คาเว้าเวียกกับอัน อ่า ทางอีพ่อสร้างลีพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหลังครัวกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
หอมด้วยบัดนี้
บ่ เฮ็ดหยังกินเชฟเพน Channel มื้อนี้
เออ จะเป็นจะทำหมูพี่น้อง
อ๋อ
หมูใส่เหล้าพี่น้อง
หมูแช่เหล้า
ใส่หมูใส่เหล้าพี่น้อง
แล้วเฮ็ดอะไรต่อไปบัดนี้
อ่ามัน เครื่องปรุงก็มี ซีอิ๊วพี่น้องซีอิ๊วขาวพี่น้อง
ดีข้าว
น้ำมันหอย
อืมน้ำมันหอย
อ่าพริกไทยป่น
อันนั้นของเขาเลย
เออๆ
ตามเกลือพี่น้องเกลือใส่ตามปริมาณแล้วก็ชูรสรสดีเนาะพี่น้องเนาะเจ๊เพ่งได้ปรุงไว้แล้วเนาะพี่น้อง
อืม
ยังบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเสียดายเลย
อ๋อ เฮ็ดแล้วบัดนี้ต้องอันย่างบ่
ไป มักใช้เพ่นมักไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยพี่น้องให้เนื้อให้มันเข้าเนื้อพี่น้องให้เนื้อ ให้เครื่องมักมันเข้าเนื้อพี่น้อง
อืม แล้วสิย่างเลยบ่
และกาย่างพี่น้อง
อืมต้มเรียบร้อยบ่นี่
ต้มเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อเพิ่นต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้มแล้วพี่น้อง
อ่าโทษพี่น้อง
หมูหมูใส่เหล้าพี่น้อง
หมูแช่เหล้าฮะบ่เคยได้ยินผมก็
บ่ได้แล้วติดไทยอยู่เนาะมันตัวนี้ข้างข้างมาก
อืม
ซื้อเขาก่อนก็
คล้ายๆอาหารอาหารจีนเลยเนาะพี่น้องเอามาดัดแปลงพี่น้อง
ครับ อ๋อ
นี่ห้างใกล้ๆนี่ก็มีย่าง
อ่า หลังครัวสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
แปลงได้บ่บอดี้
ฮะ นี่ก็เป็นสางเนียง นี่ก็เป็นภรรยาของสางเนียงแหละเนาะพี่น้องอ่า หากระมุงหลังคาแล้วพี่น้องแล้วข้างเลยติบัดนี้
แล้วยังจะเป็นผามันยังเป็นผามัน
ยังยังสิย่างเด้เพิ่นว่าเด้เพิ่นเพิ่นยังสิย่างติดเตาขึ้นแล้วย่างเพิ่นว่า
แต่มันเห็ดเองเขาก็เคยเห็นก็เห็นว่ามันได้แล้วเขาก็ตัดออกแล้วย่างเธอหน่อยแบบปิ้งชิ้นนี่นะทาง
อ๋อ
เป็นแบบนี้นะ
บ่ให้เชฟเพนมาเฮ็ดเบิ่งดูซะ
ไก่แล้วพี่น้องไก่แล้วเหลืองๆแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยเด้ออร่อย
อืม อืมอร่อยอร่อยนะ
อร่อย
อันนี้ ฝีมือมักอะของฝีมือสร้างเพ่นพี่น้องเอ้ย เซฟเพ่น อ่าตัวพี่น้องมันจ่วยๆเลย
โอเคเนาะพี่น้องอันนี้ก็เมนูที่สองพี่น้องเอ้ย ก็คือเป็ดพี่น้องมาโซ
เนาะสบายดี
สวัสดี <laughs> สั่งต้อยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ <laughs> ก็เป็นเป็ดตัวหนึ่งเนาะทาง น้องโตดเพิ่นซื้อมาฉลองพี่น้องเอ้ย ก็เลี้ยงอ้ายน้อง เฮ็ดงานนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มุงหลังคา แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าบรรยากาศก็ คือสิครึ้มพี่น้อง ฝนก็อยากตกแล้วพี่น้องเอ้ยใครแน่แต่มุงแล้วเนาะพี่น้อง ภาพเนี่ย อ่าเป็นสร้างเนียงพี่น้องเอ้ยเป็นลูกชายของแม่สี อ่าเป็นลูกผู้ที่สามเลยเนาะเนียงลูกผู้ที่สามพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็มาช่วยงานแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามามุงหลังคาให้แม่แหละพี่น้อง กำลังต้มน้ำเด้อพี่น้อง กำลังลวกเป็ด
เออ ปลาตัวเบิ่งขอชิมมันจักบาทไหม อือหือพี่น้อง เลือดใส่ใส่แก่ได้มั้ย อืมครับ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  ครับครับอืม
โอ้ขอบใจผู้ย่างเด้อไปเตี้ยบ่ย่างเออขอบใจขอบใจโอ้
อืม ครับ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 
โอ้นั่นเนาะ บ่ได้ เออมัน
อืม
ได้เนาะ เงินกันแล้วนี่
อ่า ตัวนี้สิอ่อนไหมเนาะ
เหลืองในกล่องเนาะ
ใส่อ่อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปก่อน
เหลือง
ลองชิมเบิ่งเออคืออยู่ตัว
ลุงวันซีมซีมกันเด้อทางนี้เด้อขออนุญาตเด้อเอา
เออ เออ
เอาให้จานซิมหน่อยมามาจานมา
ไปพันไหม อืม
ส่วนหลายพอควรนี่สิอิ่มได้ซิมตลอด
อืม นะ
เอามาหนึ่งกิน
ปิ้งไปเรื่อยกินไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆ
ปีนี้เนี่ยฮะ
นะ มีแต่พี่แต่น้อง
หมูใส่เหล้า
หมูใส่เหล้า
จิ้มกับ จิ้มกับเจียวขม
ฝีมือเซฟเพน
มักเหล้า
เออ
หมูใส่เหล้า
<laughs> โอเคพี่น้องเพราะวันก็สิได้กลับก่อนนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้คำคำแล้ววันก็สิกลับไปก่อนก็ลาคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะขอบใจทุกแรงทุกเม็ดพี่น้องอะ
กินก็ได้จังว่าเนี่ย
ลาพี่ลาน้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้องเออ
ฝากช่องเซฟเพน Channel เด้อพี่น้อง
อ่าสั่งรีบมาทำนะพี่น้องเด้อฝาก
เดี๋ยว
กด
ติดตาม
นี่แหละ
เซโน่เด้อพี่น้อง
คือกัน
คอยจะฝากกับพวกเจ้านั่นน่ะ <laughs> โอเคขอบใจทุกแรงทุกเม็ดพี่น้องบ๊ายบาย
ขอบใจขอบใจ